มาพวกเราเร็วไว้จงรีบทำใจเปรมปรีสดุดีพระเยซูผู้ประทับกับเราจงเตรียมใจไว้พร้อมน้อมรับพระเจ้า ด้วยยินดีฟังวาจีที่พระองค์ตรัสกับเรา จงนำไป ปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลแก่วิญญาณเราจะได้สุขนิรันดร์กับพระองค์ ฮาเลลูยาแด่องค์พระเจ้าของเราทุกคำเช้าเช้าเราน้อมเกล้ากราบกรานพระองค์รวมถวายบูชากับองค์พระเยซูเจ้า ผู้ประทับอยู่กับเราตลอดกาล
เดชะนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพันธานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลายด้วยเถิด
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปแต่ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพสภากรุณาภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ท่านนักบุญเจโรมพระสงฆ์มีความรักและเข้าใจพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งโปรดให้ประชากรของพระองค์ได้รับอาหารฝ่ายจิตจากพระวาจาของพระองค์ซึ่งเป็นบ่อกเกิดชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรพระชนจำเริญและของราชเป็นเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือโยบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบโยบจากกลางลมพายุว่า ตั้งแต่วันที่ท่านเกิดมา ท่านเคยสั่งรุ่งอรุณ และเคยกำหนดสถานที่ให้รุ่งอรุณอยู่หรือ รุ่งอรุณจะได้จับชายแผ่นดินไว้ และสลัดคนชั่วออกไป แผ่นดินเปลี่ยนไปเหมือนดินเหนียวถูกตราประทับ และมีสีต่างๆเหมือนเสื้อผ้า แสงสว่างจะถูกถอนไปจากคนชั่ว เพราะแขนของเขาที่เงื้อขึ้นเพื่อทำร้ายย่อมถูกหัก ท่านเคยเข้าไปจนถึงตาน้ำแห่งทะเล หรือเดินเข้าไปในขุมลึกแล้วหรือ มีใครแสดงให้ท่านเห็นประตูแห่งความตาย หรือท่านได้เห็นประตูเงาแห่งความตายแล้วหรือ ท่านรู้ความกว้างใหญ่ของแผ่นดินหรือ หรือท่านรู้ทุกสิ่งแล้วก็จงบอกมา หนทางไหนนำไปสู่ที่พำนักของความสว่าง และที่ไหนเป็นสถานที่ของความมืด ท่านจะได้นำทั้งแสงสว่างและความมืดไปอยู่ในเขตแดนของตน หรืออย่างน้อยก็ชี้ทางให้มันกลับไปบ้านได้ แน่นอนท่านต้องรู้ เพราะเวลานั้นท่านเกิดมาแล้ว จำนวนวันของท่านก็มากมาย โยบทูลตอบองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าไม่ใช่คนสำคัญ จะทูลตอบพระองค์ได้อย่างไร ข้าพเจ้าเอามือปิดปาก ข้าพเจ้าได้กราบทูลครั้งหนึ่งแล้ว และจะไม่กราบทูลอีก ข้าพเจ้ากราบทูลสองครั้งแล้ว จะไม่กราบทูลต่อไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตรวจสอบและทรงรู้จักข้าพเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าเมื่อใดข้าพเจ้านั่ง เมื่อใดข้าพเจ้าลุกขึ้น พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพเจ้าแม้อยู่ห่างไกล พระองค์ทรงตรวจสอบเมื่อข้าพเจ้าเดินทางและหยุดพัก ทรงทราบหนทางทั้งหมดของข้าพเจ้า
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
ความรู้เช่นนี้ช่างน่าพิศวงเกินกำลังข้าพเจ้า เป็นเรื่องสูงเกินกว่าที่ข้าพเจ้าจะเข้าใจได้ ข้าพเจ้าจะไปที่ใดจึงจะพ้นจากพระจิตของพระองค์ ข้าพเจ้าจะหนีไปไหนถึงจะพ้นพระพักตร์ของพระองค์ได้ หากข้าพเจ้าปีนขึ้นไปถึงท้องฟ้า พระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่น หากข้าพเจ้าลงไปนอนในแดนมรณะ พระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วย
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า
เพราะพระองค์พระทัยดี
แม้ข้าพเจ้าติดปีกแห่งอรุโณทัยบินไปพำนักอยู่สุดปลายทะเล พระองค์ของพระหัตถ์ของพระองค์ก็ยังจะนำทางข้าพเจ้าอยู่ พระหัตถ์ขวายังยึดข้าพเจ้าอยู่
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
พระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพเจ้า ทรงถักทอร่างข้าพเจ้าในครรภ์มารดา ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสร้างข้าพเจ้าให้เป็นดังปาฏิหาริย์ พระราชกิจของพระองค์น่าพิศวง พระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าอย่างดี
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
วันนี้อย่าทำใจแข็งกระด้าง แต่จงฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเถิด
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่เจ้าเมืองโคราซิน วิบัติจงเกิดแก่เจ้าเมืองเบธไซดา ถ้าอัศจรรย์ที่ได้เกิดขึ้นในเจ้าได้เกิดขึ้นที่เมืองไทระและไซดอนแล้ว เขาเหล่านั้นคงได้นุ่งกระสอบนั่งลงบนกองขี้เถ้า กับใจเสนานแล้ว ฉะนั้นเมืองไทระและเมืองไซดอนจะได้รับโทษเบากว่าเจ้าในวันพิพากษา ส่วนเจ้าเมืองกัปเปอร์นาอูมเจ้าจะยกตนขึ้นถึงฟ้าเชียวหรือ เจ้าจะตกลงสู่แดนผู้ตาย ผู้ใดฟังท่านผู้นั้นฟังเรา ผู้ใดสบประมาทท่านผู้นั้นสบประมาทเรา ผู้ที่สบประมาทเราก็สบประมาทผู้ที่ทรงส่งเรามา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระวสารวันนี้ได้เป็นตอนต่อเนื่องมาจากที่องค์พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ทรงส่งบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้ออกไปเทศนาสั่งสอนโดยพระองค์ได้กำหนดท่าทีของการออกเทศนาสั่งสอนของบรรดาศิษย์ว่า พวกเขาจะต้องมีความเชื่อและไว้ใจในพระเจ้า พวกเขาไม่ควรที่จะ มีเสื้อผ้าหรือมีอะไรรกรุงรังติดตัวไปอย่างมากมาย เพื่อเขาจะได้เป็นอิสระและก็สามารถที่จะประกาศข่าวดีแห่งความเชื่อแห่งความรอดที่พระองค์ต้องการให้พวกเขาได้ประกาศ โดยมีความเชื่อไว้ใจในองค์พระเป็นเจ้า และพระองค์ก็ได้บอกเขาว่าถ้าบ้านเมืองใดไม่ ต้อนรับเขาก็ให้สลัดฝุ่นที่เท้าเฉยๆ ไม่ต้องไปตำหนิ ไม่ต้องไปด่าว่าหรือไปสาปแช่งคนพวกนั้น เพราะเรื่องของการพิพากษานั้นเป็นเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นในภาษาวันนี้พระองค์จึงได้พูดถึงการพิพากษาขององค์พระเจ้าว่า ผู้ใดที่ฟังท่าน ผู้นั้นก็ฟังเรา ผู้ใดที่ฟังเราก็ฟังผู้ที่ทรงส่งเรามา นั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย โดยพระองค์ได้พูดถึง เมืองต่างๆ ที่พระองค์นั้นได้ทรงเทศนาสั่งสอนว่า พวกเขานั้นเมื่อไม่ยอมรับในความเป็นจริง ไม่ยอมรับในสิ่งที่พระองค์ทรงสอน บางครั้งพวกเขาเองก็ได้พบถึงความหายนะ โดยพระองค์ได้ทรงเปรียบเทียบกับเมืองในอดีตว่า มีหลายเมืองทีเดียวที่ต้องรับความภัยวิบัติจากองค์พระเป็นเจ้า ด้วยเหตุที่ว่าพวกเขาไม่ได้รับรู้ถึงอัศจรรย์ถึงความรักที่พระเจ้าได้ทรงมีต่อเขา พวกเขาไม่มีโอกาสได้ฟังคำสั่งสอนของพระองค์ ก็เลยทำให้คนเมืองพวกนั้นต้องพินาศไป แต่สำหรับเมืองต่างๆ ที่พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ เมืองต่างๆที่พระองค์ได้ทรงเทศสอน จะต้องได้รับโทษหนักกว่าบรรดาชาวเมืองที่เขาไม่ได้รับฟัง และไม่ได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระเจ้า ในชีวิตของเราก็จะเป็นแบบนี้ด้วย ดังโยบที่ ตำหนิได้บ่นว่าพระเจ้านิดๆด้วยเหตุผลตามภาษามนุษย์ แต่แล้วที่สุดพระเจ้าก็ได้บอกเขาในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ ว่าเขาเคยที่จะไต่ตองในส่วนที่ลึกที่สุดในทะเล เพราะเขาเคยรับรู้ถึงสิ่งต่างที่พระเจ้าได้ทำมากน้อยแค่ไหน และเมื่อโยบได้หยุดแล้วก็ตระหนักคิดได้ว่าตัวเองพูดมากไปแล้ว ตัวเองเวลาที่พูดถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กับพระเจ้า บางครั้งพูดด้วยหัวใจที่เห็นแก่ตัว พูดเพียงแค่คิดว่าตัวเองนั้นดี แต่ที่สุดโยบก็ยอมรับในความเป็นจริงว่าท่านไม่เข้าใจทั้งหมดที่พระเจ้าทำให้เกิดกับท่าน ท่านจึงได้บอกว่านับแต่นี้ไปท่านก็คงจะไม่ตำหนิ ท่านก็คงจะไม่พูดอะไรอีกแล้วกับพระเจ้า เพราะว่าท่านได้พยายามที่จะเรียนรู้ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำให้บังเกิดในชีวิตของท่าน ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อาเป็นผลมาจากแผ่นดินและพระน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและพระน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มช่วยเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายคิดคำนึงถึงพระวาจาของพระองค์ตามแบบฉบับของท่านบุญเยโรมเพื่อจะได้เข้ามาถวายสักการะบูชา แด่พระเดชานุภาพอย่างพร้อมสรรพยิ่งขึ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพให้การเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะบารมีพระคริสต์เจ้าพระองค์โปรดให้พระศาสนาจักรมีความยินดีและโอกาสนึกถึงท่านนักบุญเยโรมข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของท่านได้รับความรู้จากคำสั่งสอนของท่านได้รับความช่วยเหลือจากคำอ้อนวอนขอของท่านดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพระกเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์พระรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินได้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเพื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและทั้งหลายต้องทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังบันดาลชีวิตและถ้วยโลหิตบันดาลความรอดที่แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิริโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้พระเจ้าเป็นพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดทานสันติสุขทุกวันนี้สภาพคุณนายพ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขขอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านพระยาทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรถึงความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราได้มอบสันติสุขและความรักพระเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับในโอกาสชื่นชมยินดีและถึงนบุญเยโรมนี้เร่งเร้าจิตใจสัตบุรุษของพระองค์ให้สนใจศึกษาพระวาจาในพระคัมภีร์เพื่อจะได้เข้าใจและดำเนินชีวิตตามพระวาจานั้นไปรับชีวิตนิรันดรด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้า 473 473 ร้องข้อ 2 ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอมอบให้ โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์ โลหิตพระคริสต์ชำระข้าจากความบาป จิตข้ากระหายอยากใกล้พระองค์ใกล้พระองค์ เพราะข้าลำเค็ญจิตและกายข้าขอมอบให้องค์พระคริสต์ องค์พระคริสต์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอมอบให้ โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์